I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Oh, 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 oh. I'll get him hot, show him what I got. Oh, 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 oh. I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, no, we can't read my poker face. She ain't got no love, nobody. Can't read my, no, we can't read my poker face. She ain't got no love, nobody.
น้อยหน่า พนักงานสาวใหม่ไฟแรง เป็นคนมีไอเดียดีและความคิดสร้างสรรค์ เธอจึงอยากแสดงศักยภาพ เธอมาทำงานในบริษัทตั้งเต็มเจ๊งจำกัด ที่มีคุณเคนเป็นประธานบริษัท และคุณวิเชียรเป็นหัวหน้าทีม
วันนี้มีพนักงานใหม่ทำงานบริษัทเราชื่ออะไรนะ
ก็น้อยหน่าไงพนักงานใหม่ที่บอสรับเข้ามาเดินขึ้นมานู่นแล้วไง
เฮ้ยแกพนักงานใหม่ปะที่บอสเพิ่งรับมา
อืมใช่เขาน่ารักดีนะ
นี่
อืม
เออคุณวิเชียร วันนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับแผนการตลาดอะ มาให้ทีมของคุณทำทีมของคุณสนใจไหม
ได้ครับคุณประมาณ
อืม ลองดูแล้วกันนะ
ว่า
โปรเจกต์
โอเคครับทุกคนวันนี้ที่ผมเรียกประชุมผมมีโปรเจกต์ใหม่จากประธานมาเสนอทุกคน มันเป็นโปรเจกต์แผนการตลาดของบริษัทเราว่าจะทำยังไงให้บริษัทเรามีแผนการตลาดที่เข้มแข็งขึ้นมากกว่านี้ วันนี้ที่ผมเรียกประชุมมาผมอยากรู้ว่าใครจะมีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรที่เคยคิดไว้ไหมวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยมาเสนอกันใครมีโปรเจกต์อะไรไหมครับมีไอเดียอะไรไหม
ฉันมีไอเดียมานำเสนอค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองส่งไปให้ในอีเมลดูนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเมลมาหา ใครมีอะไรอีกไหมครับ
หัวหน้าคะฉันก็มีเหมือนกันค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเราคุยกัน
ซันแกว่าไอเดียนี้ของฉันดีไหมฉันจะลองไปนำเสนอกับหัวหน้าดู
อืมฉันว่าก็ดีนะแกลองไปเสนอดูอะครับเผื่อเขาจะสนใจก็ได้
โอเค หัวหน้าคะวันนี้ฉันมีไอเดียจะมานำเสนอให้หัวหน้าดูค่ะ
โอเค
อืมอย่างนี้ค่ะต้องอย่างนี้ หัวหน้าคะหนูว่างานที่น้อยหน่ามานำเสนอให้กับหัวหน้าก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะทำไมหัวหน้าไม่ลองเอาไปเสนอให้ประธานดูล่ะคะ
อืมผมว่าน่าสนใจเดี๋ยวลองดู
คุณวิเชียรเอะใจกับคำพูดของเลขา เลยตัดสินใจเอาแผนการตลาดที่น้อยหน่าได้เสนอให้นั้นมาเป็นไอเดียของตนเอง โดยที่ไม่ได้ให้เครดิตแก่น้อยหน่าเลย
เออประธานครับผม มีไอเดียมาเสนอประธานมอบหมาย เนี่ยครับเนี่ยครับแผน จะถูกใจประธานหรือเปล่า
อืมผมว่าดีเลยนะ ตรงนี้ เป็นไอเดียที่ดีนะ น่าสนใจ ลองเอา
ได้ครับแต่ยังไงถ้าสำเร็จเป็นชิ้นงานจริงแล้วผมมาเสนอประธานอีกทีครับ
ไป
ขอบคุณมากครับ
น้อยหน่านี่เธอรู้หรือเปล่าว่าหัวหน้าเอางานของเธอไปนำเสนอกับท่านประธาน
เออใช่ฉันก็เห็นว่าหัวหน้าเอางานของเธอมานำเสนอเขาได้บอกกับเธอเปล่า
เอ้านั่นเป็นงาน2 วันที่แล้วที่ฉันเอาไปนำเสนอนี่ทำไมหัวหน้าเอาไปนำเสนอวะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉันได้ยินมาแบบนี้อ่ะ
เออใช่
หัวหน้าคะทำไมแผนงานของฉันถึงกลายเป็นของหัวหน้าล่ะคะ
ทำไมคุณต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับน้อยหน่า ไม่ว่าคุณจะเสนอหรือผมเสนอสุดท้ายมันเป็นผลประโยชน์ของทีมเราอยู่ดีนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ
ฉันก็เห็นแผนงานเขาน่าสนใจดีนี่ทำไมหัวหน้าถึงเอาไปนำเสนอไม่ได้ล่ะ
แต่นี่มันเป็นแผนงานที่ฉันคิดนำเสนอต่อหัวหน้า แต่หัวหน้ากลับไม่สนใจ ถ้าหัวหน้าจะเอาไปฉันก็ไม่ว่า แต่หัวหน้าควรแจ้งให้ฉันทราบก่อนนะคะ
ผมว่ามันก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณเสนอหรือผมเสนอ
หมิวหมิวช่วงนี้น้อยหน่าหน้าตาเป็นอะไรอะทำไมดูไม่ค่อยสดชื่นเลย
ก็เพราะว่าหัวหน้าเอางานของน้อยหน่าไปนำเสนอโดยที่ไม่บอกน้อยหน่าเลยน้อยหน่าเลยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่
อืม
นี่น้อยหน่าทำไมเธอไม่ลองไปคุยกับหัวหน้าดูล่ะเผื่อเข้าใจเธอมากขึ้นนะมันเป็นไอเดียของเธอนะ
ฉันว่าฉันจะลองไปคุยดูเหมือนกัน
หลังจากที่เพื่อนร่วมงานได้บอกเธอ น้อยหน่าจึงตัดสินใจเขียนอีเมลถึงคุณวิเชียร อธิบายความรู้สึกของเธอ และขอให้มีการให้เครดิตที่เหมาะสมกับงานและไอเดียของเธอที่เธอนำไปเสนอให้กับคุณวิเชียร
ครับทุกคน วันนี้ที่ผมเรียกมาประชุมเนาะ เนื่องจาก เท้าความก่อนจากต้นเดือนที่เราได้ประชุมกันที่เราคิดกันว่าจะเอา ไอเดียโปรเจกต์ใครไปให้ท่านประธานดูที่ผมมาประชุมเนาะก็ผมวันเนี้ยผมจะมาขอโทษน้อยหน่า เรื่องที่ผมเอาไอเดียน้อยหน่าไปเสนอท่านประธาน ในช่วงต้นเดือนงานใหญ่ที่เราได้รับมา แล้วจนเราได้ใช้จริงทุกวันเนี้ยมันคือไอเดียของน้อยหน่า ผมเลยจะมาขอโทษในที่ประชุมว่าการทำแบบเนี้ยมันไม่ดี ผมไม่ควรทำแบบนี้ก็เลยจะมาประชุมร่วมกันเพื่อจะได้หาแนวทางแก้ไข มันจะได้ไม่เกิดแบบนั้นอีกเราจะได้ทำงานได้ราบรื่นมันจะได้มี แนวคิดมีทิศทางการทำงานไปในทางเดียวกันเนาะ ก็ผมอยากจะมาขอโทษในที่ประชุมเลยมันจะได้เป็นการ ปรับองค์กรเราด้วยให้มันทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอโทษน้อยหน่าด้วยนะครับที่เอาไอเดียไปใช้
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ว่าสถานที่ทำงานหรือองค์กรต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียของแต่ละบุคคลควรได้รับการยอมรับเป็นอย่างมาก และการติดต่อสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาจะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ และหัวหน้างานที่ดีต้องรับฟังความคิดเห็นของลูกน้อง ไม่ใช่ว่าสั่งงานอย่างเดียว เป็นอย่างมาก และ